มล็ดเจียมีประโยชน์ในด้านสุขภาพเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอเมก้า 3 สูง แล้วก็แคลเซียมที่สูงค่ะ อีกอย่างการกินเมล็ดเจีย ถ้าเกิดว่าเรากินแล้วแช่น้ำเนี่ยนะคะ เมล็ดเจียก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการถ่ายง่ายถ่ายคล่องอีกด้วยค่ะ ในวัยผู้ใหญ่สามารถกินเมล็ดเจียได้มากถึง 2 ช้อนโต๊ะ แต่ปริมาณที่แนะนำให้ลองทานเนี่ยก็สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ แช่น้ำให้เมล็ดเจียพองแบบนี้ก่อนนะ แล้วค่อยทานนะคะ ถ้าเกิดจะทานในปริมาณแบบ 1 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะอะไรแบบนี้ค่ะ แช่ไปสักพักนะคะ เมล็ดเจียก็จะเริ่มอุ้มน้ำแล้วจากนั้นเราก็ตักทานได้เลยค่ะ จะใส่กับนมก็ได้นะคะ หรือจะแช่กับน้ำเปล่าแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ คนๆให้เมล็ดเจียเข้ากันนะคะ รสชาติเนี่ยเขาก็จะมีความหอมๆ โดยเป็นเอกลักษณ์ของเมล็ดเจียเนาะ เมล็ดเจียเขาก็จะมีสีขาว สีน้ำตาล สีอะไรแบบนี้ค่ะ สลับๆกันนะคะ จะแตกต่างจากเม็ดแมงลัก แต่ถ้าเม็ดแมงลักเขาก็จะมีความหอมสมุนไพร แต่เมล็ดเจียเขาก็จะมีความหอมที่อ่อนกว่าเม็ดแมงลักค่ะ แต่ว่าก็รสชาติดีอร่อยกินง่ายทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งเม็ดแมงลักแล้วก็เมล็ดเจียนะคะ ใครอยากจะได้ประโยชน์จากเมล็ดเจียเต็มๆเนี่ยในด้านในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในด้าน การขับถ่ายง่ายเนี่ยก็ลองดูค่ะ กินเมล็ดเจียกับน้ำเปล่าแบบนี้ได้เลยนะคะ สนใจพิกัดเมล็ดเจียออร์แกนิกนะคะ กดได้เลยค่ะ ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือค่ะ